กิจกรรมที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของดิฉัน คือการได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และแปลงผืนนาร้างให้เป็นสวนผลไม้ที่มีผังการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสมและงดงาม แล้วนำความรู้ด้านดิจิทัลเทคโนโลยี เข้าบูรณาการงานอาชีพเกษตรกรรมที่ทำอยู่ในปัจจุบันจนได้ผลสำเร็จงดงาม นอกจากนั้นยังได้นำความรู้นี้ไปสร้างคุณประโยชน์หลากหลายให้กับสังคมเพื่อนร่วมรุ่น ยังผลให้วิทยาลัยได้รับคำชื่นชมมากมาย ที่สามารถเปลี่ยนดิฉันให้กลายเป็นเกษตรกรยุคดิจิทัลที่แสนภาคภูมิได้ ดิฉันได้สร้างระบบฐานข้อมูลที่ถูกต้องทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อสะดวกแก่การใช้งาน